จุงกะสวัสดีครับ ตอนนี้พี่น้องก็อยู่กับช่อง เสี่ยเอ็ม Jo2 ครับผม เนี่ยครับพี่น้องอัปเดตล่าสุด เวทีเฮา ขยับคืบหน้าขึ้นมา อีกระดับหนึ่งครับพี่น้อง ตอนนี้ พี่น้อง FC ก็เอาสาดมาจองแล้วครับพี่น้อง เนี่ยเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งสาดกันมีพี่น้อง FC คอมเมนต์เข้ามาครับเสี่ยเอ็มพาไปเบิ่งสาดแน่ว่าซั่น จัดไปเลยครับผม เนี่ยครับพี่น้อง สาดเริ่มมาแล้วครับ <laughs> เนี่ยสาด เดี๋ยวเพิ่นเขียนไว้ยังนี่ เจ๊แตงโมจองห้ามย้ายแน่ เนี่ยครับพี่น้องสาดครับพี่น้อง <laughs> โอ้ พี่น้องขอมาผมก็จัดให้เลย พาไปเบิ่งสาดเนี่ยเอาไปเบิ่งสาดทางนี้อีกครับผม เนี่ยครับ ด้อมลูกยักษ์ด้อมลูกยักษ์ ชีนะลิงโก้นะครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาเบิ่งสาดกันครับบัดนี้ เนี่ยครับ ก็เริ่มเข้ามาหลายแล้วครับพี่น้องครับ
โอเคครับ
ครับผมได้ยังกินครับ
จุบุจุบุ
โอ้ซอยจุ
เสี่ยอามเลย
เสี่ยอามไอ้ชาร์จแบตทั้งรถครับเอาซอยจุได้มาทางไหนครับเนี่ย
ลุงไปซื้อมามาหันมา
สวัสดีครับผม
กัน
<laughs> โอ้เดี๋ยวใส่จุตับจักหน่อยเอาซื้อมาแถวนี้ป่ะครับ
มานี่มานี่มานี่
<laughs>
นี่
เนี่ยพี่น้อง
เผื่อพี่เผื่อน้อง
ตับครับ
สโลสโลเดี๋ยว
เอามา
เอาไหมเอาไหมเอาไหมซ่าไหมเนาะกล้องมันเพี้ยนมาทัน
เนี่ยครับ
สโลเองเนาะ
มาบเขาให้
หวานจ้วยครับ
เพื่อพี่เพื่อน้อง
กรอบพูดเลยนะครับ
ช่ำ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 
สดสดพี่เบนเอาบ่นี่
เอาก่อนเลยครับอัพคลิปแป๊บนึงครับ
โอ้ ซอยจุ
มีแบบลวกพร้อม
มีแบบลวกความครับ
มีไง
สุดยอดสุดยอดครับ ซอยจุหนาเวทีครับพี่น้อง สุดยอด
ซอยจุหน้าเวทีมีที่ไหน
โอ้เนื้อเขาทาจะได้นี่
เงี้ยไม่ไหมเด้
ครับ เนื้อเขาทาเลย
โอ้ยเงี้ยหน่อยก็บอกกัน ไอ้ที่เล่งกระเดื่อง
เนี่ย
แมน
สุดยอด ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงครึ่งครับพี่น้องครับ
การแบบต่ำเลย
ทันแน่นอนครับ 3 ทุ่มทัน
ทันแน่นอน เกือบแล้วเนาะ
แม่นแม่นแม่นทันแน่นอน
เนี่ยตอนนี้ก็ได้ประมาณจักเปอร์เซ็นต์กันตีเป็นเปอร์เซ็นต์ไอ้เบ็ด
ตีเป็นเปอร์เซ็นต์จากเปอร์เซ็นต์พอ
ประมาณ 70
70 แล้ว
70%
70% ทันแน่นอนครับพี่น้อง 3 ทุ่ม
ถือว่าพัฒนาขึ้นอยู่
เร็วขึ้นมั้ยครับ
จากงานแรกแม่นจากงานแรกถือว่าพัฒนาเพราะว่างานแรกเข้าไปก่อน
ครับ อันนี้คือไม่หมดเล่นมาครับเนี่ย
ไม่เหมือน ยกเซต
ครับ ทีมงานก็ไม่หมด
แมนไม่เบิด
สุดยอด อันนี้ถือว่าพัฒนาขึ้นแล้วเริ่มเซียนขึ้นครับ เนี่ยพี่น้องบอกว่าพาไปเบิ่งศาสตร์แน่ว่าสันไปถ่ายศาสตร์ให้เบิ่งแน่นี่แล้ว
เอาอะไรสดมาเนี่ย
บอวิดีโอครับ
เอาที
ในคอมเมนต์นะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งศาสตร์อีกรอบก่อนนี่ครับพี่น้องครับศาสตร์ก็เริ่มมาครับพี่น้อง ก็เริ่มเข้ามาแล้ว บางคนก็เอาศาสตร์มาจองที่ไว้ มาจองที่ไว้แล้วก็ออกไปครับ ออกไปย่าง เนี่ยครับคนนะพ่อพ่อแม่แม่เพิ่นมานั่งจองไว้เลยครับพี่น้องสุดยอดหลายครับกำลังแห้งใจ ครับตอนนี้คนก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วครับ คาดว่านาซีวิกแตกครับพี่น้องมื้อนี้วิกแตกแน่นอนนี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆยามแลงครับพี่น้อง มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม เดี๋ยวจักหน่อยคนก็สิลังเข้ามาครับ เพราะว่าตอนนี้ก็พี่น้องก็ได้ย่างชมตลาดทางหน้าอยู่นะครับ ข้างหลังก็มีสาดขายได้พี่น้อง ผู้ใดลืมเอาสาดมาก็มาซื้อข้างในได้ครับนี่โอ้ไปหาเบิ่งแนวกินกันนะมีหยังกิน ตำหอยเชอรี่ตำโอ้เป็นตำอยากกินยำเดี๋ยวเด้อไปพาพี่น้องออกไปเบิ่งข้างหน้าจะเข้าครับว่าคนมาไปเพราะว่าก็น่าสิอีกจักหน่อยบุญละครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็อาจสิบ่ทันได้หลายปานใดอ๋อคนบ่ทันได้มาครับพี่น้องครับเนี่ยครับยังโล่งอยู่ อีกจักหน่อยล่ะครับ จังสิหลายกัน ตอนนี้ทีมไลฟ์ก็ตั้งของเสร็จแล้ว รอไฟนะครับ เดี๋ยวรอเวทีเฮาเรียบร้อยเสร็จ 100% ก็น่าสิได้เอากล้องไปตั้งในจุดต่างๆ ครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าโต หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโต มื้อนี้ใส่กล้องจักโตครับอ้าย
มื้อนี้ประมาณเจ็ดโต
เจ็ดโต สุดยอดเลย แคนนอน
ของธรรมดาธรรมดาเลยล่ะ
โอ้ย บ่ธรรมดาดอกครับเนี่ย มาตรฐานเลย อันนี้ F 2.8 ป่ะครับนี่
ครับ มี F 2.8 มี F 4
ครับผม เนี่ยครับ ฝากทีมไลฟ์นำครับพี่น้อง ทีมหยังก็อ้าย อัน
อันอภิรักษ์แฟมิลี่ไลฟ์
<laughs> อันอภิรักษ์แฟมิลี่ไลฟ์ โอเคครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ นี่แหละครับพี่น้อง ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ตกแล้วครับพี่น้อง เริ่มสิมืดแล้ว ตอนนี้ก็ 6 โมง 35 เนาะ 6 โมง 35 บรรยากาศดีครับพี่น้อง เนี่ยครับ ฝนบ่ตกแล้วครับมื้อนี้ ฟ้าปลอดโปร่ง ลมผ่านดี ลมผ่านดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ คือเก่าครับพี่น้องครับ มาอัปเดตหน้างานให้พี่น้องเบิ่ง มาถ่ายสาดให้พี่น้องเบิ่งครับ ขอบคุณที่แนะนำเข้ามาครับผม เดี๋ยวอีกจักหน่อยคันคนเริ่มเข้างาน เดี๋ยวผมสิไปถ่ายหน้างานให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม ก็ฝากพี่น้องครับ ผู้ใดบ่ได้ติดตามก็ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้ครับพี่น้อง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ